ยินดีต้อนรับสู่ช่องดูก่อน Channel ครับ ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับความอัศจรรย์ของโลกใบนี้ เคยสงสัยไหมครับว่าสถานที่ไหนบ้างที่ถูกยกย่องให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ทำไมพวกเขาถึงมีความสำคัญและมีเรื่องราวที่น่าทึ่งอย่างไร วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ สิบ สิ่งมหัศจรรย์ที่ยังคงยืนหยัดท้าทายกาลเวลามานับพันปี สถานที่เหล่านี้ครับไม่เพียงแค่เป็นความมหัศจรรย์ทางวิศวกรรม และสถาปัตยกรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาของมนุษย์ ที่ต้องถูกจดจำและบอกต่ออย่างไม่รู้จบ มาเริ่มการเดินทางย้อนเวลาไปพร้อมกันเลยครับ ลำดับ สิบ ครับ มาชูปิกชูประเทศเปรู มาชูปิกชูหรือนิยมเรียกอีกชื่อว่าเมืองสาบสูญแห่งอินคา ที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาสูงถึง สองพันสามร้อยห้าสิบ เมตร ในประเทศเปรู เมืองนี้ตั้งอยู่บนยอดเขาซึ่งแต่ละด้านเป็นผาชันและดูน่าหวาดเสียวครับ ที่นี่เป็นมรดกโลกที่แสดงให้เห็นถึงอารยธรรมของชนชาติอินคา ที่สาบสูญไปนานแล้วครับ และไม่มีใครค้นพบจนกระทั่งในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ครับ หลังจากจักรวรรดินี้ล่มสลายไปแล้วถึง สี่ร้อย ปีครับ ที่นี่จึงกลายเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ครับ ลำดับ เก้า ครับ มง แซ็ง มีแชลครับ ประเทศฝรั่งเศส มง แซ็ง มีแชล วิหารแห่งนี้ตั้งอยู่บนเกาะโดดเดี่ยวกลางทะเลชายฝั่งตะวันตกบริเวณแคว้นบัส นอร์มองดีของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งสถานที่ตั้งของโบสถ์นับได้ว่าตั้งอยู่ในสถานที่แปลกประหลาดตื่นตาน่าดูที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ครับ เพราะตั้งอยู่บนเกาะหินเล็กๆกลางทะเล ตัวเกาะอันเป็นที่ตั้งของวิหารนั้นเป็นหินแกรนิต โดยมีเส้นรอบวงเกาะประมาณ เก้าร้อยหกสิบ เมตร และสูง เก้าสิบสอง เมตร แล้วถ้าบวกกับความสูงของตัววิหารนั้นแล้วก็จะมีความสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เมตรเลยทีเดียวครับ ถือเป็นปราการธรรมชาติตั้งแต่สมัยยุคกลาง อีกทั้งที่นี่ยังมีตัวโบสถ์ที่สร้างแบบศิลปะแบบโกธิกที่เด่นมากครับ รอบๆมีหมู่บ้านติดต่อกันไปตามแนวกำแพง ป้องกันข้าศึกที่จะมาจากทางบกและทางทะเล เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยสุดๆในฝรั่งเศสเลยทีเดียวครับ ลำดับ แปด ครับ นครเปตราประเทศจอร์แดน นครเปตราคือนครหินแกะสลักโบราณที่ซ่อนตัวอย่างลึกลับในหุบเขาวาดีมูซาครับ หุบเขาที่ตั้งอยู่ระหว่างทะเลสาบเดดซีกับทะเลอักบาในประเทศจอร์แดน เป็นเมืองที่เจาะสลักเข้าไปในหินเกือบทั้งหมดครับ รอบบริเวณไม่ว่าจะเป็นวิหารหลุมศพบันไดโรงละคร ซึ่งขุดสลักมาแต่ยอดเขาลงมาเป็นหลืบลดหลั่นเป็นช่อง งดงามครับ แสดงถึงฝีมือและศิลปะในการแกะสลักหินได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ถือถือกันว่าเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมเบื้องต้นของเขตตะวันออกกลาง จึงกลายเป็นหนึ่งในห้าสถานที่ท่องเที่ยวอารยธรรมโบราณที่ต้องไปเห็นด้วยตาตัวเองให้ได้สักครั้งในชีวิตครับ นครนี้แต่เดิมนั้นเป็นนครแห่งการค้าขนาดใหญ่ ซึ่งต่อมาถูกทิ้งร้างเป็นเวลานานกว่า เจ็ดร้อย ปีเลยทีเดียวครับ จนเมื่อมีนักสำรวจชาวสวิตเซอร์แลนด์ครับ โยฮันลูดวิก บวกฮาร์ดครับ เดินทางผ่านมาพบเห็นเข้าเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ภายหลังที่นี่เลยกลายเป็นแหล่งความรู้อย่างดีของนักโบราณคดี และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากที่หนึ่งในโลกครับ ลำดับเจ็ดครับ มหาพีระมิดแห่งกีซาครับ ประเทศอียิปต์ มหาพีระมิดแห่งกีซาเป็นพีระมิดในประเทศอียิปต์ครับ ที่มีความใหญ่โตและเก่าแก่ที่สุดในหมู่พีระมิดของอียิปต์ เชื่อกันว่าสร้างขึ้นในสมัยฟาโรห์คูฟูแห่งราชวงศ์ที่สี่ ซึ่งปกครองอียิปต์โบราณเมื่อประมาณ สองพันหกร้อย ปีก่อนคริสตกาลครับ หรือกว่า สี่พันหกร้อย ปีมาแล้ว ที่นี่จึงเป็นสัญลักษณ์ของอียิปต์โบราณที่ถูกคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณแห่งเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ครับ หมู่พีระมิดแห่งกีซาประกอบด้วยพีระมิดของฟาโรห์คูฟู คาเฟ และเมนคาอูเร ซึ่งพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดพีระมิดทั้งสามสร้างเรียงต่อกันเป็นระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตร ทางทิศตะวันตกของกรุงไคโรที่นี่จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกอยากจะมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ลำดับหกครับ เกาะลาปานูอี หรือเกาะอีสเตอร์ครับ ประเทศชิลีครับ เกาะลาปานูอี หรือเกาะอีสเตอร์ครับ ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกครับ ตัวเกาะห่างจากฝั่งประเทศชิลีไปทางทิศตะวันตกกว่า สามพันหกร้อย กิโลเมตร เกาะที่ใกล้เกาะอีสเตอร์มากที่สุดอยู่ห่างฝั่งจากถึง สองพัน กิโลเมตร จึงได้ชื่อว่าเป็นสถานที่อันโดดเดี่ยว แต่น่าประหลาดใจที่เกาะแห่งนี้กลับมีรูปปั้นโมอายครับ ซึ่งเป็นหินสลักรูปศีรษะคน ไหล่จนถึงลำตัวในลักษณะที่ต่างๆกันออกไป ซึ่งเฉลี่ยจะมีความสูงที่ประมาณ สามจุดห้า เมตร และหนักถึง ยี่สิบ ตันเลยครับ ส่วนโมไอที่สูงมากที่สุดมีชื่อว่าปาโร ซึ่งสูงถึง สิบ เมตรครับ และหนักกว่า แปดสิบหก ตัน ทำให้เกาะนี้มีชื่อเสียงมากในในฐานะสถานที่ที่ผู้คนร่ำลือถึงมนุษย์ต่างดาว แน่นอนว่ายังไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้อย่างชัดเจนว่ารูปปั้นโมไอพวกนี้มาจากที่ไหน และเป็นอารยธรรมของชนพื้นเมืองกลุ่มใดครับ ลำดับห้าครับ นครวัดประเทศกัมพูชา นครวัดครับเป็นศาสนสถานสมัยของพระเจ้าสุริยะชัยวรมันที่สองในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ สิบสอง เป็นศูนย์กลางทางศาสนาที่สำคัญเพียงแห่งเดียวที่ยังเหลือรอดมาจนถึงปัจจุบัน และได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของประเทศกัมพูชาที่หลายคนทั่วโลกต่างรู้จักเป็นอย่างดีครับ อีกทั้งนครวัดยังเป็นหนึ่งในสิบอันดับสุดยอดสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตในอาเซียนครับ ซึ่งที่นี่อยู่ห่างจากเมืองเสียมราฐเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น นักท่องเที่ยวจะแห่กันไปเพื่อชมสถาปัตยกรรมของโบราณนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ เพราะเป็นช่วงที่มีอากาศดี อุณหภูมิจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเท่านั้นครับ ลำดับสี่ครับ ชิเชนอิซาครับ เม็กซิโกครับ ชิเชนอิซาเป็นภาษามายาแปลว่าต้นทางแห่งความสุขสบายของประชาชน ตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศเม็กซิโก เป็นแหล่งโบราณคดีที่สร้างขึ้นโดยชาวมายัน ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ของเทพเจ้าครับ ชิเชนอิซามีรูปทรงเป็นสามเหลี่ยมลดขั้นเป็นชั้นๆ ดูไปดูมาคล้ายๆกับพีระมิดที่อียิปต์ครับ แต่การสร้างและวัสดุนั้นต่างออกไปครับ ที่นี่มีพื้นที่ราว หกจุดสี่ ตารางกิโลเมตร วิหารที่ใหญ่สุดมีชื่อว่าวิหารแห่งนักรบ สร้างขึ้นในคริสตศตวรรษที่ สิบสอง หลังจากสร้างวิหารเก่าแก่ชักโม ตรงกลางสร้างเป็นปราสาทเหลี่ยมทึบสูงขึ้นไป ใช้เป็นที่ทำพิธีสังเวยเทพเจ้า โดยใช้เด็กสาวโยนลงไปถวายเทพเจ้า ณ ที่นั่น นอกจากนี้ในส่วนของพีระมิดแห่งเทพเจ้า คูคุณคาน ซึ่งถือเป็นพีระมิดแห่งสุดท้าย และเป็นพีระมิดที่กล่าวได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดของอารยธรรมมายาด้วยครับ ลำดับสามครับ คริชตู เรเดงโตครับ บราซิลครับ รูปปั้นพระเยซูคริสต์ตั้งอยู่ที่ยอดเขา กอกาวาดูประเทศบราซิล นอกจากจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีความหมายถึงศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ ยังเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้เมืองริโอเดจาเนโรโด่งดังไปทั่วโลกอีกด้วยครับ รูปปั้นพระคริสต์นี้มีความสูงถึง สามสิบแปด เมตรครับ ได้รับการออกแบบโดยเอโตดาซินวาคอสตาชาวบราซิลครับ และสร้างโดยปอล ลาดอฟสกี้ครับ ประติมากรชาวฝรั่งเศสถึง ห้า ปีด้วยกัน ที่นี่ถือเป็นอนุสาวรีย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของชาวบราซิลอีกด้วยครับ ทำให้ในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ราว หนึ่งจุดแปด ล้านคนเลยทีเดียวครับ ลำดับสองครับ โคลอสเซียม อิตาลีครับ โคลอสเซียมเป็นสนามกีฬาโบราณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในขณะนั้น สนามกีฬากลางแจ้งขนาดใหญ่ตั้งอยู่ ใจกลางกรุงโรมนี้เริ่มสร้างขึ้นในสมัยจักรพรรดิเวสเปเซียนแห่งจักรวรรดิโรมัน และสร้างเสร็จในสมัยของจักรพรรดิไททันใช้เวลาการก่อสร้างถึง สิบ ปีด้วยกันครับ ที่แห่งนี้ครับมีห้องสำหรับขังนักโทษ และสัตว์ดุร้ายเช่นสิงโตเสือโดยจะให้ทาสสู้กันเอง จนกว่าจะเหลือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวครับ หรือให้สู้กับสิงโตเพื่อเป็นความบันเทิงให้แก่ผู้ชม ผู้ที่รอดตายจากการต่อสู้จึงจะได้รับอิสรภาพครับ โคลอสเซียมเป็นรูปวงกลมก่อด้วยอิฐและหินทราย วัดโดยรอบได้ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร สูง ห้าสิบเจ็ด เมตร สามารถจุผู้ชมได้ประมาณ ห้าหมื่น คนครับ นอกจากนี้ยังมีการออกแบบอย่างชาญฉลาดครับ โดยสร้างให้สนามกีฬามีลักษณะเป็นรูปวงรี เพื่อให้ผู้ชมรู้สึกเข้าใกล้นักกีฬา และมีการออกแบบทางระบายน้ำเพื่อไม่ให้น้ำท่วมขังในสนามขณะเกิดฝนตกอีกด้วยครับ โคลอสเซียมจึงกลายเป็นต้นแบบของสนามกีฬาต่างๆในปัจจุบันครับ ลำดับหนึ่งครับ กำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนครับ สร้างขึ้นสมัยราชวงศ์ฉิน เพื่อป้องกันการรุกรานจากชนเผ่ามองโกและเติร์กในอดีตครับ และหลังจากนั้นยังมีการสร้างกำแพงต่ออีกหลายครั้งด้วยกัน มีความยาวทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดหนึ่งแปด กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ สิบห้า มณฑลทั่วประเทศครับ ถือเป็นสิ่งก่อสร้างโดยฝีมือมนุษย์ที่ยาวที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมาครับ ความยิ่งใหญ่และประวัติศาสตร์อันยาวนานนี้เองครับ ทำให้กำแพงเมืองจีน นอกจากจะเป็นหนึ่งในเจ็ดมหัศจรรย์ของโลกแล้ว ยังเป็นหนึ่งในมรดกโลกที่องค์กรยูเนสโกคัดเลือกไว้อีกด้วยครับ ครับนั่นคือทั้งหมดของ สิบ สิ่งมหัศจรรย์ของโลก ที่ดูก่อน Channel นำมาฝากทุกๆคนครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กดสนับสนุนช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ